บทที่สองร้อยหนึ่ง หลังจากที่ส่งวีแชทไป เย่เฉินก็ได้รับข้อความต่างๆไม่หยุด คนแรกที่ตอบกลับก็คือซ่งหวั่นถิง
อาจารย์เย่วางใจเถอะ พรุ่งนี้หวันถิงจะไปแสดงความยินดีอย่างแน่นอน
ต่อมาก็เป็นฉินกาง
ขอบคุณคำเชิญของอาจารย์เย่ พรุ่งนี้ผมจะไปร่วมงานอย่างแน่นอน
หวังเจิ้งกางพูดว่า
อาจารย์เย่ พรุ่งนี้ผมจะพาลูกและหลานชายไปแสดงความยินดี ถือโอกาสพาไอ้ตัวแสบสองคนเนี่ยไปสำนึกกลับตัวกลับใจต่อหน้าคุณ
ทุกคนตื่นเต้นกับคำเชิญของเย่เฉิน คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เชื่อมสัมพันธ์กับอาจารย์เย่ เดิมทีเซียวสุรันก็ยังคงรู้สึกเสียใจกับพิธีเปิดในวันพรุ่งนี้ แต่กลับคิดไม่ถึงเลยว่าสามีได้เตรียมโชว์ชุดอลังการไว้ให้แล้ว เมื่อกลับถึงบ้าน เซียวสุรันได้อาบน้ำพักผ่อนแต่หัวค่ำ เพื่อเตรียมพิธีเปิดสำนักงานในวันพรุ่งนี้ เย่เฉินก็ได้นอนแต่หัวค่ำเหมือนกัน แต่ในสมองกลับคิดว่าพรุ่งนี้จะทำยังไงให้ภรรยากลายเป็นผู้หญิงที่น่าสนใจทั่วทั้งเมืองจินหลิง เช้าวันต่อมา วันนี้เป็นวันที่เซียวสุรันกำหนดเปิดกิจการ เพราะว่าไม่มีทุน อีกทั้งเพิ่งเริ่มต้น ดังนั้นเซียวสุรันจึงได้เช่าที่เพื่อเปิดบริษัท ที่อยู่ในอาคารหย่องซิงที่อยู่ห่างไกล แม้ว่าอาคารหย่องซิงจะเป็นอุตสาหกรรมในเครือของตี้เหากรุ๊ป แต่มันก็ไม่เป็นที่รู้จักเท่าไรนัก เพราะปกติแล้วตี้เหากรุ๊ปจะมอบบางส่วนให้กับบริษัทนายหน้าจัดการ เดิมทีเย่เฉินต้องการจะพูดกับหวังตงเสียนว่าให้เธอจัดสถานที่ของอาคารหย่องซิงหนึ่งชั้นให้กับภรรยาของเขาใช้เป็นที่อยู่สำนักงาน แต่เมื่อคิดดูแล้วก็กลัวว่าจะอธิบายกับเซียวสุรันไม่ได้ จึงยอมให้เธอใช้เงินส่วนตัวเช่าสำนักงานเล็กๆห้องหนึ่ง เซียวสุรันและเย่เฉินเวลานี้ก็ได้ยืนอยู่ตรงประตูหน้าบริษัทเพื่อรอต้อนรับแขก เมื่อวานเซียวสุรันได้ส่งการ์ดเชิญให้กับหุ้นส่วนที่ก่อนหน้าเคยทำงานร่วมกับตระกูลเซียว ตลอดจนรวบรวมความกล้าส่งให้กับหวังตงเสียนของตี้เห่ากรุ๊ปหนึ่งใบ แต่ในใจของเธอก็ยังคงตื่นเต้น ไม่รู้ว่าแขกเหล่านี้จะมาร่วมหรือเปล่า ตัวเองคงจะถูกมองว่าขาดความสามารถเป็นแน่ ถ้าหากว่าแม้แต่งานเปิดกิจการก็เงียบเหงา หลังจากนี้คนในวงการก็คงจะดูถูกบริษัทของเธอมากยิ่งขึ้น เย่เฉินเห็นท่าทางของเธอตื่นเต้น จึงรีบปลอบใจว่า
ที่รัก ตอนนี้ยังเช้าอยู่ คาดว่าพอถึงเวลาแขกก็คงจะมากันหมด คุณไม่ต้องกังวลหรอก
กำหนดพิธีเปิดสำนักงานคือเวลา สิบโมงเช้า ตอนนี้เพิ่งจะ เก้าโมง ไม่มีใครมาถึงก็เป็นเรื่องปกติ หลังจากผ่านไปไม่นาน ทันใดนั้นโทรศัพท์ของเซียวสุรันก็ดังขึ้น หลังจากที่รับสายแล้ว ถึงรู้ว่าเป็นสายจากเคาน์เตอร์ของอาคารหย่องซิง แจ้งว่าคนของตระกูลเซียวมาหา เย่เฉินได้ยินจากโทรศัพท์ดังออกมา เขาก็ถามด้วยความแปลกใจว่า
ตระกูลเซียวงั้นเหรอ พวกเขามาที่นี่ทำไมอ่ะ คุณส่งการ์ดเชิญให้เขาเหรอ
เซียวสุรันส่ายหน้าและพูดว่า
ก่อนหน้านี้มีเรื่องกับพวกเขาถึงขนาดนั้นน่ะ ฉันจะเชิญพวกเขามาทำไม อาจจะเป็นเพราะว่าอยากจะมาหัวเราะเยาะพวกเรามั้ง ที่เคาน์เตอร์บอกว่าคุณย่ามาด้วยตัวเองเลย และยังพาลุงใหญ่กับครอบครัวมาอีก อีกเดี๋ยวอ่ะ คุณก็อย่าเพิ่งวู่วามกับพวกเขานะ บทที่สองร้อยสอง
เย่เฉินพยักหน้า ยิ้มพร้อมกับพูดว่า
ขอแค่พวกเขาไม่มาหาเรื่อง ผมก็จะไม่ขัดแย้งกับพวกเขาในวันมงคลอย่างนี้แน่นอน
เซียวซูหรันพยักหน้าด้วยความกังวลเล็กน้อย ตามมาด้วยเห็นนายหญิงใหญ่เซียวถือไม้เท้าพาเซียวฉางเฉียน เซียวไห่หลง เซียวเวยเวย เดินเข้ามาจากทางด้านนอก เซียวไห่หลงที่ก่อนหน้านี้เคยทะเลาะวิวาท และได้ถูกจับไปสถานีตำรวจ ก็เพิ่งจะถูกนายหญิงใหญ่ใช้เงินประกันตัวออกมา ดังนั้นครั้งนี้เซียวไห่หลงเมื่อเห็นเย่เฉินแล้ว ท่าทางที่มีต่อเขาก็เต็มไปด้วยความไม่พอใจ แต่ว่าเย่เฉินขี้เกียจจะไปสนใจเขา วันนี้เป็นวันมงคลเปิดกิจการ ตัวเองไม่อยากปะทะกับพวกเขา ดังนั้นขอเพียงคนกลุ่มนี้ไม่ทำอะไรเกินไป เขาก็จะไม่ริเริ่มหาเรื่องพวกเขาก่อน เซียวเวยเวยเดินมาถึงตรงหน้า ยิ้มเยาะแล้วพูดขึ้นว่า
เซียวซูหรัน เห็นคุณย่าแล้วแม้แต่จะทักสักคำก็ไม่มี แกนี่มันอกตัญญูจริงๆ
เซียวสุรันยิ้มเบาๆแล้วพูดว่า
พวกคุณได้ไล่ฉันออกมาจากตระกูลเซียวแล้ว พูดกันตามหลักการแล้วพวกเราก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้ว บัดซบ
ไม้เท้าของนายหญิงใหญ่เซียวกระแทกลงบนพื้นและพูดด้วยความโมโหว่า
ในเมื่อร่างกายของแกมีเลือดของตระกูลเซียวอยู่ ดังนั้นแกเกิดมาก็เป็นคนตระกูลเซียว ตายไปก็เป็นผีของตระกูลเซียว
เวลานี้เย่เฉินได้พูดอย่างเย็นชาว่า
ใครบางคนก็พูดจาสองมาตรฐานเกินไป ก่อนหน้านี้ไหนพูดว่าถ้าขับออกจากตระกูลเซียวแล้วก็จะไม่ยอมรับว่าเป็นคนของตระกูลเซียวอีกต่อไป และตอนนี้ยังมาพูดอีกว่าไม่ว่าจะเป็นหรือตายก็เป็นคนของตระกูลเซียว นี่มันไม่ย้อนแย้งกันไปหน่อยหรอ
เซียวไห่หลงกัดฟันพูดว่า
เวลาที่คุณย่าของฉันพูดอ่ะไม่ใช่สวะอย่างแกจะสามารถพูดแทรกขึ้นมาได้
เย่เฉินมองดูเขาแล้วถามกลับว่า
ครั้งที่แล้วอ่ะนายถูกตีไม่พอหรอ ต้องการให้ฉันยืดเส้นยืดสายให้นายหรือเปล่า
เซียวไห่หลงหดคอลงปอดแหกขึ้นมาทันที ครั้งที่แล้วตอนที่แย่งคฤหาสน์นั้น เขาก็ได้เห็นความสามารถของเย่เฉินแล้ว อย่าว่าแต่ตัวเองคนเดียวเลย แม้แต่จะมีตัวเองอีกสักสิบคนก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ดังนั้นจึงรีบอยู่เฉยๆจะดีกว่า เวลานี้เซียวสุรันเม้มปากและหันไปทางนายหญิงใหญ่เซียวและพูดว่า
ขอโทษด้วยค่ะ งานเปิดกิจการของพวกเราในวันนี้ไม่ได้เชิญพวกคุณ ขอเชิญพวกคุณกลับไปด้วย งานเปิดกิจการอย่างนั้นเหรอ
นายหญิงใหญ่เซียวพูดอย่างดูถูกว่า
ซูหรัน แกคงไม่ได้คิดว่าสำนักงานเล็กๆของแกเนี้ยจะมีแขกมาร่วมกันจริงๆหรอกนะ ใช่ไหม
เซียวฉางควรที่อยู่ข้างๆก็หัวเราะออกมาและพูดว่า
ได้ยินว่าพวกแกยังหน้าด้านส่งการ์ดเชิญให้กับตี้เห่ากรุ๊ปด้วยงั้นเหรอ แกไม่คิดดูหน่อยล่ะ ว่าสำนักงานเล็กๆของพวกแกจะอยู่ในสายตาของตี้เห่ากรุ๊ปได้ยังไง ใช่
นายหญิงใหญ่เซียวพูดขึ้น แล้วได้กล่าวคำปลอบใจอีกด้วยว่า
ซูหรัน ครอบครัวเดียวกันน่ะจะไม่พูดอ้อมค้อมแล้วนะ สามีภริยาทะเลาะกันน่ะสุดท้ายก็กลับมาดีกันเหมือนเดิม ยิ่งไปกว่านั้นน่ะแกเป็นหลานสาวของฉัน ในร่างกายของแกมีเลือดของฉันอยู่ แล้วจะต่อสู้กับฉันไปทำไมกัน
พูดแล้วนายหญิงใหญ่เซียวก็ได้เข้าไปล้างสมองอีกขั้นหนึ่งว่า
แกดูสิ เพื่อทำงานในที่ทำงานซอมซ่อแบบเนี้ย แกคนเดียวอ่ะต้องการทุนก็ไม่มีทุน ต้องการทรัพยากรก็ไม่มีทรัพยากร ทำไมถึงไม่กลับมาที่บริษัทเซียวซื่อล่ะ ย่ายังอยากให้แกเป็นผู้อำนวยการเหมือนเดิม แกทำงานให้ย่า อนาคตหุ้นของบริษัทเซียวซื่อก็จะต้องเป็นค่าตอบแทนของแกอย่างแน่นอน ตลอดจนจะให้แกรับช่วงต่อก็ยังได้เลย แกว่าเป็นยังไง
ตระกูลเซียวช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์ลำบาก ตี้เห่ากรุ๊ปตัดการร่วมมือกับพวกเขา แบ็คลิสต์พวกเขา ตระกูลหวังยังยกเลิกงานแต่งอีก เซียวไหหลงก็แค่คนไร้ประโยชน์ ในเวลานี้ความหวังเดียวของนายหญิงใหญ่เซียว ก็เห็นจะมีแต่เพียงดึงตัวเซียวสุรันกลับมาทำงานที่บริษัท ธุรกิจถึงจะสามารถก้าวหน้าได้ ไม่แน่ว่าเซียวสุรันอาจจะสามารถเซ็นสัญญาใหม่กับตี้เห่ากรุ๊ปได้ ถ้าเป็นอย่างนั้น ธุรกิจอื่นๆอาจจะต่างพากันเข้ามาร่วมมือกับตัวเอง สถานการณ์ก็จะสามารถกู้กลับคืนมาได้ทั้งหมดในครั้งเดียว แต่ว่านายหญิงใหญ่เซียวคิดไม่ถึงว่าเซียวสุรันจะส่ายหน้าอย่างแน่วแน่ และพูดออกมาว่า
ฉันไม่สนใจ ฉันคิดแต่ว่าจะทำเรื่องของตัวเองให้ดีก็พอ
เซียวฉางเฉียนพูดอย่างเย็นชาว่า
เซียวซูรัน แกลองดูงานเปิดกิจการวันนี้ของแกสิ เงียบเหงาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ คนจะมาอวยพรให้แกมีไหม อย่างนี้แล้วอ่ะ แกยังจะเปิดกิจการอีกอย่างนั้นเหรอ ฉันคิดว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแกยังไม่ทันได้เปิดกิจการก็ปิดไปซะก่อนแล้วล่ะ
เย่เฉินพูดคำที่เต็มไปด้วยความดูถูกและประชดว่า
ที่เนี่ยจะมีหรือไม่มีคนมาอวยพรน่ะมันเกี่ยวอะไรกับพวกคุณ ขอเพียงแค่ฉันต้องการน่ะผู้มีอำนาจทั่วทั้งเมืองจินหลิง ทั้งหมดก็จะมาอวยพรให้กับซูรัน